ขายบ้านสองชั้นใกล้ทะเลเพียง แปดสิบ เมตร อยู่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ได้กลิ่นไอทะเลเลยนะคะ หาดทรายหน้าบ้านที่เราเดินไป แปดสิบ เมตร สามารถเล่นน้ำทะเลได้ แล้วก็มีวิวต้นตาล อยู่ใกล้ๆกับบ้านด้วย เอาไว้ดูวิวต้นตาลได้ด้วยนะคะ บ้านสองชั้น หลังนี้นะคะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวระบบเกลือน้ำล้น ขายที่ราคา ยี่สิบสี่ ล้านบาท อยู่บนเนื้อที่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อย ตารางเมตร มี หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องแม่บ้าน มีห้องสำหรับนั่งรับลมชมวิวยามเย็น ดูวิวต้นตาล ดูวิวทะเลได้นะคะ บ้านดูโล่งโปร่งสบาย มีห้องให้เด็กน้อยเล่นด้วย บ้านสร้างมา หนึ่ง ปี สาม เดือนแล้ว บ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับเก้า แล้วที่สำคัญนะคะ มีอ่างแช่น้ำอุ่นๆ อยู่ที่ห้องเห็นวิวทะเลด้วยค่ะ เป็นโฉนดคุดแดง สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรได้นะคะ